พัทยาเตรียมจัดใหญ่เทศกาลวันไหลปี 2567 28 มีนาคม 2567 มีรายงานว่าที่ห้างเซ็นทรัลพัทยา เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นางสาวทิฐิพันธ์ เพ็ชรตระกูล รองนายกเมืองพัทยา นางสาวอุไรมุกประดับทองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา นางสุภาวี บำรุงศักดิ์ วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ร่วมแถลงข่าวความพร้อม เตรียมจัดงานเทศกาลวันไหลเมืองพัทยา มหาสงกรานต์ปี 2567 โดยมีนายกฤษ จิรมงคล ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี นายสุรัตน์ เทพฉายโต ผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวและกีฬา นางจิดาภา สุวัฒถาภรณ์ นายบรรจงบัณฑูรประยุกต์ สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายอนุพงษ์ กุลเพชรวนันท์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดปราสาทสัจธรรม พร้อมสื่อมวลชนค่ายต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี สำหรับงานวันไหลเมืองพัทยาประจำปี 2567 จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ในนามของเมืองพัทยา โดยจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนแรกเป็นกิจกรรมการส่งเสริมอนุรักษ์ และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามในช่วงเช้า เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่วัดชัยมงคล พระอารามหลวงเมืองทพา ที่รวมเอาประเพณีสงกรานต์ที่แสดงถึงความเป็นไทยอันน่าตื่นตาตื่นใจเอาไว้มากมาย และส่วนที่2คือ ส่วนของความสนุกกับการแสดงดนตรีของศิลปินชื่อดัง และเหล่าดีเจมากมาย ที่จะมามอบความสนุกตลอดวันตลอดคืน ตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงค่ำ เวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาที่ลานกิจกรรม บริเวณชายหาดพัทยาหน้าเซ็นทรัลพัทยา ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนมาก
เมืองพัทยานะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าเราก็มีกิจกรรมวันไหลมาตั้งแต่นานแสนนานแล้วแต่ในปีนี้ค่ะเราก็มีนโยบายว่าให้จัดที่ Entertainment ที่ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะว่าทางรัฐบาลเองนะคะเขาก็เน้นโฟกัสที่ Festive Economy เมืองพัทยาเองเป็น Festival Town อยู่แล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็มีการยกระดับงานของเรานะคะให้มีความ festive มากขึ้นสนุกมากขึ้นค่ะก็เหมือนทุกๆปีนะคะคือคนจะต้องแน่นแน่แน่นอนแล้วก็หลายๆท่านนะคะหยุดกันมาตั้งแต่12 13 14แล้วนะคะ15 16นะคะก็อาจจะได้พักสักวัน2วันแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่าน มาต่อที่วันไหลเมืองพัทยา เพราะว่ามีความคับคั่งสนุกพัทยาก็คือราคาแตะต้องได้อาหารอร่อย อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมสนุกกันค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามาภาคเช้าไม่ทันให้มาภาคบ่ายแล้วเราก็เน้นที่บริเวณชายหาดพัทยา เพราะว่านอกจากเวทีของเมืองพัทยาแล้วนะคะ แล้วยังมีเวทีอื่นๆ คือเป็นของทางเอกชนอย่างของเซ็นทรัลเองเขาก็มีฮาร์ดร็อกเขาก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเวทีเนี่ยก็จะมีกิมมิคแตกต่างกันไปค่ะ ศิลปินมากมายค่ะ ก็คืออย่างแต่ละปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมีศิลปินที่แตกต่างกันไป แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีนอกจากมีศิลปินทางด้านดนตรีเราก็จะมีดีเจมาตั้งแต่บ่ายยันค่ำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้น international มากขึ้นด้วย แล้วก็อันนี้จริงๆแอบบอกอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนถึง Walking Street อะค่ะทางสมาคมชมรมนักธุรกิจอินเดียเนี่ยเขาก็อยากจะมีเวทีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า 6 เวทีตลอดชายหาดพัทยาค่ะ ก็คือมี 6 เวทีที่แตกต่างกันไปแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาจริงๆค่ะ วันไหลพัทยาเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
News24 ชลบุรี